คนราศีมีนค่ะ ในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ หยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 9 เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ 6 เหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ 2 ถ้วยค่ะ ใบที่4ค่ะ Judgment ค่ะ ใบที่5ค่ะ The Fool ค่ะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้นะคะ การเงินของคุณค่อนข้างดีนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะ ซึ่งเป็นการเสี่ยงดวง เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการบริจาคนะคะ ซึ่งจะต้องมาช่วยในเรื่องของ มูลนิธิหรือว่าสาธารณสถานต่างๆนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็จะอาจได้เจอคู่ค่ะ แต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ ลงเอยกันนะคะ ได้แต่งงานกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแต่งงานแล้วนะคะ ก็จะหมายความว่า ความสุขในชีวิตคู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ ใครนะคะที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ จะได้เดินทางสมใจนะคะ แต่การเดินทางนั้นนะคะ จะเป็นการเดินทางที่อาจจะเกิดจาก สิ่งที่คุณ ไม่ได้แพลนมาก่อนนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะ ไม่ได้คิดฝันว่าจะได้ไปแล้วก็จะได้ไปนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีมีนนะคะ ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ